ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลาโจกยับ คนด่าเกาะกระแส ปัดเดาคดีมั่ว จากกรณีนะครับที่นายนรินทร์หลาโพหรือน้าแตน้าชายของน้องชมพู่นะครับได้เผยแพร่ภาพสด เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาระบุว่าไอ้หมอผีที่ออกมาพูดก็แค่อยากดัง อยากเกาะกระแสข่าวไปเรื่อยๆ เรื่องอะไร ดังน่ะก็ขอไปเสือกหน่อย โดยไม่คิดว่าใครจะได้รับผลกระทบ ล่าสุด 19 พฤศจิกายน 63 นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา กล่าวว่า อยากบอกคนที่อัดคลิปพาดพิงว่า เปิดหน้ามาเลยแบบนี้ เอ่ยชื่อจริงกันไปเลยดีกว่า แต่อย่าฟ้องร้องกัน แบบนี้จะเอาหรือไม่ เอาแบบตรงๆ เอ่ยชื่อกันไปเลย เอ่ยชื่อตัวจริงเสียงจริงกันไปเลย แต่ละคนน่ะ พฤติกรรมเป็นยังไง แต่คุณน่ะต้องทำสัญญากับผมก่อน มาเล่นกัน ห้ามฟ้องร้องกันนะ เอาหรือเปล่า และที่บอกว่าเกาะกระแสขอชี้แจงหน่อยว่า ตนไม่ต้องเกาะกระแส แค่เวลาพักผ่อนยังไม่มีเลย เกาะกระแสยังดีกว่าเกาะพ่อแม่กิน แต่เกาะกระแสน่ะยังดีกว่าเกาะพ่อแม่กินนะ ไม่รู้จักทำมาหากิน พอเกาะพ่อแม่เสร็จ แล้วมาด่าพ่อแม่ตัวเอง ทั้งที่ร่ำเรียนบวชมาหลายพรรษา แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สร้างภาพว่าเป็นคนดี อย่าทำเลย เกาะกระแสดีกว่าเกาะพ่อแม่ แล้วมาด่าพ่อแม่ แล้วมากราบขอโทษพ่อแม่ อย่าเกาะเลย มาเกาะกระแสกับผมดีกว่า ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะ หมอปลายังบอกอีกว่าที่เคยทำนายเรื่องของคดีพรานเก่ง จังหวัดชลบุรี ว่าสัมผัสกับวิญญาณไม่ได้ เพราะพรานเก่งตายโดยการพันธนาการ คือการตายด้วยอาวุธที่ตัวเองไว้จัดการคนอื่น และอาวุธนั้นกลับเข้าหาตัวเอง ซึ่งก็เคยอธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนเรื่องคดีเผาศพ สาวคาราโอเกะที่จังหวัดเพชรบุรี บอกว่าเป็นคนใกล้ตัว อย่าเพิ่งสรุปต้องรอให้คดีทุกอย่างจบลงก่อน ส่วนตัวสงสัยประเด็นที่ผู้ต้องสงสัยบอกว่าฆ่าสาวคาราโอเกะโดยการเอาน้ำมันที่คนตายเติมรถมาประมาณ 4 ลิตร ตนจึงอยากถามว่าน้ำมันแค่ 4 ลิตร จะเผาศพได้หรือไม่ ประเด็นที่พูดว่าเชือดคอผู้ตายก่อนเผา แต่ทำไมบริเวณจุดเกิดเหตุไม่เห็นมีกองเลือดอยู่เลย จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยไปช่วยเหลือผู้อื่นมามากมาย คดีไหนที่มีการปาดคอเลือดจะกระเซ็นพุ่งกระจาย แม้แต่บนเพดาน ฝ้าสูง เลือดยังกระเด็นไปถึงที่สำคัญคนร้ายบอกเอาน้ำมันเบนซินจากรถมาเผาศพประมาณ 4 ลิตร แค่จุดก็ไหม้วูบไป เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้น้ำมันเบนซินแค่4 ลิตรมาเผาศพคนได้ปกติการเผาศพใช้เตาไร้มลพิษต้องใช้น้ำมันเป็นร้อยลิตรและต้องเป็นน้ำมันดีเซลแต่คดีนี้เอารถมาทับศพแล้วใช้น้ำมันจากรถเผามันจะเผาได้หรืออย่าเพิ่งด่วนสรุปเพราะตำรวจเพิ่งจับคนร้ายได้แค่คนเดียวความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้หมอปลาตอบกลับน้าตอเกาะกระแสดีกว่าเกาะพ่อแม่แดกฮ่าฮ่าฮ่าเงิบเงิบลั่นเลยกูฮ่าฮ่าฮ่าหมอปลาไม่จำเป็นต้องเกาะกระแสเพราะหมอปลาดังคนรู้จักตั้งนานแล้วแม่สามึงน่ะยังเคยติดตามแกเลยซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับโดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าสวัสดีตอนเช้าผมเพิ่งตื่นฮ่าฮ่าฮ่าเห็นอีน้าตอตื่นเช้าวันนี้เอามั่งลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่ากระดูกมันคนละเบอร์กระรอกเอ๋ยบอกมันน่ะขนาดแค่กับเด็กอย่างน้องจักรมันยังแข่งสู้ไม่ได้เลยคนถัดมานะครับบอกว่าอยากให้หมอปลามาไล่ผีในตัวก็ไม่บอกแต่แต่บักผีปอบเอ้ยคนถัดมานะครับบอกว่ามอร์นิ่งลูกชายตีหัวไอ้แต๊ดแต่เช้าเลยนะลูกคนถัดมานะครับบอกว่าใช่จ้ะหมอปลาสุดยอดอยู่แล้วคนถัดมานะครับบอกว่ามอร์นิ่งค่ะน้องจักรีได้นอนไหมคนถัดมานะครับบอกว่าตื่นเช้าจังคนถัดมานะครับบอกว่าแต่เช้าขนาดเลยนะแตรดคนถัดมานะครับบอกว่าหมอปลารวยมากๆนะเขาไม่ต้องเกาะกระแสใครหรอกมีแต่ช่วยคนฟรีๆคนถัดมานะครับบอกว่าหนุ่มน้อยเล็กพริกขี้หนูคนถัดมานะครับบอกว่าจริงหมอปลาพูดถูกคนถัดมานะครับบอกว่าคิดได้แต่แค่นี้น่ะไอ้สมองยุงกูละขำคนถัดมานะครับบอกว่าสุดๆคนถัดมานะครับบอกว่าหมอปลาดังมาตั้งแต่น้าตอยังบวชเรียนอยู่มั่งคนถัดมานะครับบอกว่าพูดถูกฮ่าฮ่าฮ่าคนถัดมานะครับบอกว่าวันนี้จักรีไปกกอกใช่ไหมจ๊ะคนถัดมานะครับบอกว่ายังไม่ได้เข้าไปดูเลยเดี๋ยวไปดูสักหน่อยย้อนรอยคดีน้องชมพู่ผู้ใหญ่ใกล้ชิดเผยพ่อน้องชมพู่มีความขัดแย้งกับเครือญาติมีประเด็นที่ตำรวจบุกค้น 12 จุดต้องสงสัยยาเสพติดในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อหาเบาะแสคดีน้องชมพู่เพิ่มเติมก่อนหน้านี้วันนี้ทีมข่าว PPTV ลงพื้นที่หมู่บ้านมะนาวที่มีการตรวจค้นพื้นที่ 3 จุดซึ่งมีความสัมพันธ์กับพ่อของน้องชมพู่หนึ่งในชาวบ้านที่เป็นเป้าหมายการตรวจค้นเปิดเผยว่า หลังหายตัวเคยถามพ่อน้องชมพู่ว่าเคยขัดแย้งกับใครหรือไม่ก่อนได้รับคำตอบว่ามีความขัดแย้งกับเครือญาติทีมข่าว PPTV ลงพื้นที่บ้านมะนาวซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตำรวจกระจายกำลังค้น 12 จุดต้องสงสัยยาเสพติดเมื่อ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ความสำคัญของหมู่บ้านนี้คือการตรวจค้นบ้าน 3 หลังที่มีความสัมพันธ์กับนายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อน้องชมพู่โดยหลังหนึ่งเป็นบ้านของนายไพโรจน์พ่อล่ามหรือคนที่ไปสู่ขอแม่น้องชมพู่ให้กับพ่อน้องชมพู่บ้านนายหาพี่เขยที่อาศัยอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของพ่อน้องชมพู่และหลังสุดท้ายเป็นบ้านของลูกชายนายหาซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของพ่อน้องชมพู่นายไพโรจน์สิงห์นวลพ่อล่ามของพ่อน้องชมพู่เปิดเผยว่าในวันที่ตำรวจเข้าตรวจค้น ตอนแรกคิดว่ามาตรวจค้นเพื่อหาพยานหลักฐานเรื่องน้องชมพู่แต่เมื่อถามเจ้าหน้าที่บอกว่ามีหมายค้นเรื่องยาเสพติดตัวเองจึงรู้สึกแปลกใจแต่ คิดว่าเป็นโอกาสที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าตัวเองมีส่วนพัวพันกับยาเสพติดจึงให้ความร่วมมือตำรวจ ตรวจสอบทุกอย่างซึ่งการตรวจค้นวันนั้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนายไพโรจน์บอกอีกว่าตัวเองเป็นพ่อล่ามเพราะ พ่อน้องชมพู่นั้นเคารพนับถือและขอให้เป็น คนสู่ขอภรรยาให้เมื่อมีปัญหาไม่สบายใจก็จะมาปรึกษาโดยหลังจากน้องชมพู่หายตัวไปเคยสอบถามกับพ่อน้องชมพู่ถึงปมปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเป็นชนวนเหตุซึ่งพ่อน้องชมพู่นั้นยอมรับว่ามีปมขัดแย้งรุนแรงกับเครือญาติแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าขัดแย้งกันเรื่องอะไรบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีการตรวจค้นคือบ้านของลูกพี่ลูกน้องของพ่อน้องชมพู่คือนางสาวดนตรีทองมหา เธอยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้มีส่วนพัวพันกับยาเสพติดเมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านของตนเองและลูกชายก็ยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่างส่วนปมปัญหาความขัดแย้งระหว่างพ่อน้องชมพู่กับบุคคลอื่น นางสาวดนตรีระบุว่าถ้าเป็นช่วงที่นายอนามัยยังอยู่บ้านมะนาวก่อนมีลูกคนแรกยืนยันว่าไม่มีเรื่องความขัดแย้งกับใครเพราะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่อยจาแต่ตอนที่ย้ายไปบ้านกกอกแล้วจะไปขัดแย้งกับใครหรือไม่นั้นตนเองก็ไม่ทราบทีมข่าวสอบถาม พันตำรวจเอกกฤตนัยบัวพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอดงหลวงซึ่งเป็นพื้นที่ดูแลบ้านมะนาวเปิดเผยว่า เจ้าของบ้านทั้ง3หลังในหมู่บ้านมะนาวที่ตำรวจคลี่คลายคดีน้องชมพู่บุก เข้าตรวจค้นในวันที่ 30 มิถุนายนนั้นยังไม่มีประวัติถูกจับคดียาเสพติดแต่ในทางสืบสวน ทราบว่าทั้ง3บ้านมีส่วนเกี่ยวข้องและ ตำรวจเคยเข้าตรวจค้นแต่ยังไม่มีหลักฐานเอาผิดได้ สำหรับคดีน้องชมพู่ที่ยังไม่สามารถสรุปปมเหตุและตีวงผู้ต้องสงสัยได้อย่างชัดเจนผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกจอมเดชตรีเมฆนักวิชาการด้านอาชญาวิทยา วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตแสดงความคิดเห็นว่าคดีเด็กหายและถูกฆาตกรรมมีหลายคดีที่ตำรวจไม่สามารถหาพยานหลักฐานเอาผิดผู้ก่อเหตุได้จนต้องยุติการสอบสวนโดยเชื่อว่าคดีลักษณะของน้องชมพู่หากตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนจะไม่ล่วงเลยมาเกือบ2 เดือน อย่างที่เป็นอยู่ซึ่งเชื่อว่าคดีนี้อาจมีขั้นตอนบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์ อีกด้านหนึ่งวันนี้เครือข่ายเยาวชนลดความเสี่ยงและเครือข่ายนักกฎหมายเพื่อเด็กและเยาวชนออกมาแสดงออกไม่เห็นด้วยกับแนวทางการนำเสนอข่าวน้องชมพู่ของทีวีดิจิตอล2ช่องพร้อมยื่นหนังสือถึงเลขาธิการกสทช.ขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้